อ่าทีมงานจิตอาสาเป็นเฮ็ดศาลา บัดมือเนี่ยนำทีมด้วยพ่อใหญ่เบนสอทอ อันพ่อใหญ่เบนสอนุ่มสอก้า อ่าพ่อใหญ่โอ พ่อใหญ่ไส้พ่อใหญ่ก้อย เอาพ่อใหญ่แอนไปใช่ไหม
สรอกคือเนี่ย
ไปแอนบ่กิน
เจ้าบ่ให้ยศอันอันตะโอนะว่าตะโอหัวหน้าสทเนี่ยนะ
หัวหน้าสอทอ หัวหน้าสอบหัวหน้าอปพล หัวหน้าผู้ใหญ่บ้านอีก อยู่นี่บ้านเออ อ่าผู้ใหญ่บ้านเขาไม่มีเขาสวยเหมือนกันเนอะ แล้วก็ไผที่ร่วมเป็นเจ้าภาพไผร่วมเป็นเจ้าภาพตอนนี้เขากำลังเฮ็ดศาลาน้อย
ลูกแอนเนี่ย
อ่าแอม
เราบ่กิน
แอมศาลาน้อย
บอกเราบ่ได้ถึงของป้า
ในส่วนนี้ขอบคุณนายกนายกเป็นเจ้าภาพไป นายกศิษย์เป็นเจ้าภาพอันตะแกรง สามม้วน ความทีมงานเพิ่น
สมัยนานนี่เสียนะ
นายกทำไมนะนายน็อต น็อตสาว
นายกมาล่ำนายกมาล่
ยกตู้ลำโพงอย่างนี้
บ่ยก ยกขา
อันนี้มองเห็นมองเห็นมองเห็น
มกเห็นกับอ้อมเตา
มองเห็นครับออมเตา
ไม่ได้อาหารปลา
นี่ทหาร
กินว้าวอยู่บ้าน
สัตว์ป่ามันจะใส่แล้วจะว่าเลยพอระบบ
มันน้ำแกงน้ำแกง
อ๋อน้ำตัว
ครับน้ำหัวมันไต เตาขึ้นมาไตเห็นกันออกมาหมากัด ขันอยู่ฝังกันบ่คือ ฮะ
บ้าน
โอ้ย
ได้กินได้กินใครมันหยาบ
ตากินตามที่เดียวก็อิ่มแล้ววะ
เอาคนขึ้นหน่อยเลย
ซ้ำนี่ละ เดี๋ยวไปให้ตอน ตอนนี้กำลังตั้ง ตั้งโค้งกันเสียนใส่ตะไคร้ตอนบ่าย
มันเสร็จมือนี่ละ
ผู้เฒ่าจำศีลไว้ครับสาหลังไว้เฮา
ำแล้วไม่ได้ของพ่อมันไปผม
เอาไปแล้วเอาไปแล้วไม่ว่าไปแล้ว
บ่นี่นั่นนะ พ่อพ่อ
เอาไปเอาอ้อมมาอีก
แต่ว่าไม่เอาอย่างนี้แต่ว่า
แต่ว่าเห็นครับ
อันนี้หมกอันนั้นอ้อม
อันนี้หมกออมอันนี้ออมเตา
อ้อมเตา
อืม
หมกแก้ววะ เมฆเมฆทั้งนั้นได้อ้อมเอาทั้งนั้นได้หมกเห็นมันเมฆ
บ่แล้วเขาเอาเขาเอาเอาตะเตา
เอามาเอา
เออเขาไม่ได้หมกกันนี่
ไปเถอะไปไปหลานไปเถอะ
เออ
เขาต้อยว่าจะกินซื้อมาสั่นซื้อบ่สั่นตึงมันเวียนของอยู่งาน
ไม่เคยกินดีต้อง
ยังหอมไปเลยยังไงผมหางอยู่ห้องเงา
โอ้อ้อม แซ่บเด้อ
เจ้าไม่เคยกินดิ
กินน้
น้ำครับตอนกินน้ำนี่แหละสดน้ำ เนี่ยมามาพอพอมา
ไม่หอดต้มน้ำใหม่แต่มันพุ่งมันว่ากู
แต่คู่กันเขากินมาบดกันเพราะว่า
กินมาเบิ่ง
เดี๋ยวไปถามตำหุ้งอ่ะ
พูดพูดพูด
กูยังว่าแบ่งตู้ออกมากัน
เนี่ย
กูว่าอยู่บอกกูว่าเอาให้ น้ำให้นี่ไหลคืนให้หน่อย
พิเศษพิเศษ ออม
โอ้ยน้ำมันไหลอ่ะน้ำมันไหลเนาะ ย้อนขึ้นมาน้ำทางออกมาเนาะ
วิถีวิถีบ้าน ความสามัคคีของบ้านกูเผื่อไว้ให้เดียว
ไปเขาอ่ะ เออ
อันนี้เป็นน้ำสีแดง
ไปห้องน้ำเหรอสอบฟังเหรอ
บ่
เออ
หัวมันน่ะ
บัดนี้ทีมงานสอห้องแห้งเข้มแข็งบัดนี้
หันร่องบกเหียงแทบอยู่
ความครับ
บ่แซ่บกับหมาไปตัว
โว้ เห็นนี่ละเห็นนี่ละไม่มาหรอก
ว่าขออนุญาตพอดีนายมาจากจังหวัดวันนี้ไม่กินข้าวน้ำ
เฮ้ย
บ่แม่นนายมา มาแต่พัก
ผมมาด้วยมาด้วย
ว่าสิกินพุ่นมาลาย
อำเนีย
นายมาจากจังหวัด
มาจะพักมาจะพัก
นายมาจากพัก ว่ามันญาติลูกก่อนนะ
สองที่สองที่แล้วมัน
ลูกเบิร์ดมากินพี่
ฝากความไปยังว่าผู้ใหญ่บ้านถามหา นายขวดน้อยนึงก็ยังดี
โอเคได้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 
ทำนักกินพี่ยังยังกินบ่ได้
ในสองที่น่ะ เอาใส่ของส่งไว้
ไม่ใช่โอ้ปุ่นอ่ะ
สองที่สองที่
สองที่เคยเห็นลงไหม
อ้าว
ฟ้าดำฟ้าดำฟ้าดำ
อืม
โอ้พวกมาขวดเดียวนึงนะ
โอ้ย
เฮ้ยโว้
มันเบิดแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวจะไม่ตีเขาแล้วจะไปอัพ รายงานความเคลื่อนไหวในการก่อสร้างเขา
กำลังที่ออกไปเนี่ยกำลังที่ออกไป
เปี้ยบ่หมกน่ะ
แม่มือเขาบอก
หมกยังหมกแมวหน่อย
ไป
แมวกับกินแมวน้ำกัน
บ่อัน มันหลายตัวนะอยู่น่ะมันหลายอยู่น่ะ
บ่
เอาอะไรกันหยาเนี่ยนี่เรียบร้อยเนี่ย
แม่ หมาเนี่ยท่านอยู่กับป้าคือกันเด้อ
ตัดใหญ่ง่ายโคตรแกงไข่แกงไม้ซื้อรถรถที่
เอาโอ้ยอย่าว่าเด้อเนาะท่านต่อรออย่าว่าเด้อมันน่ะ
ตัดตัดหญ้ามันตีเตียนเนื้อ
ร้องมาท่านกับบ่รับผู้หายากกับบ่รับ
เอาก็ใส่บุญอะไรนะ
บอกเลยว่าจะเป็นพยานให้ผู้ใหญ่บ้านเด้อ
บ่กล้าหรอกบ่กล้าหรอก
เสือกะเป็นพยานผู้ใหญ่บ้านเด้อ มือนี้ผู้ใหญ่บ้านประกาศออกเสียงคำไทยบ่บอกว่าเป็นสัญญาเด้อ บอกว่าไปเฮ็ดอัน แอมตะเกียงเด้อ พวกเจ้าตัดเองเด้อ
ผมนี่ละ
พ่อให้เบรกกับสองก้าเด้อ
ผู้ท้องบอก
โอ้
ผู้ท้องบอก
บอกกันยา
สัญญาจะโดน
ไม่ใช่เขาไม่ใช่เขาภาษาแล้ว
ตั้งแต่เอาตั้งแต่ปลาปลามาบ้านเราแล้วบอกว่าน่ะ
อืม
ยังไงไม่เห็นเขาเจ้าหกหลายนั่น
แม่น
อ่าเมื่อหน้าก็ตัดแม่ก็ได้ตัวสาตัดหญ้าซื้อหมดละ โอ้ยสิ่งนี้เอาตัดหญ้า
ตัดแล้ว
บอกแล้วผมผมผมต้องเป็นเฮ็ดอันนั้นเรือตะเกียงเรือ
อย่างนั้นเนี่ย
ความฮะ
อันนี้อันอันนี้อันเห็น
อันนี้เห็นอันนี้เห็นนี่เนี่ย
อันนี้แมงมุม
เตา
ฮะ
เตา
เตาอันนี้เตาเตานี่
มาแล้วก็นอน
ตาภาพน้ำเอิ้นมันสุภาพ
เจ้าว่าเขาไปยังก็บอกว่านักกันมันเสา
ที่ยังกันแท้บ้านที่ยังกันแท้บ้านเนาะ
เจ้าว่าเจ้าเฮ็ดเป็นยูหัว
ผมเป็นทุวัดผมเป็นทุวัด
เขาเห็นซีไม่ดีแล้ว
เอาก็เอาให้สร้างบ้านเนาะสร้างอันผู้คนบ้านก็ให้มันไม่เฮ็ดผู้บ้านบ่บ้านก็บ่ได้แล้ว
เนี่ยตอกแดงเว้ยเขาทำเด็ก
กำลังดีเลย
เอาทั้งคนกูไม่มีตังค์
ทั้งไหน
ก็เอาทั้งนั้นบ่เอา
ไอ้เจ้าว่ากินตัง
บอกผมเนี่ย
ยืนกินในบ่ได้เขากินได้หลายบ่
เขาเรียน
คือผมเนี่ยผมอันบ่เฮ็ดหยังบ่เป็นบ่ต้องให้ให้บ้านบ้างนี่
นายแม่นายก็บอกว่านายจะไม่กินขบเปียน้ำนายมาแจ้งวัดสั่นก็เลยไปเขากำลัง
ดูแลคนละ
ลุงพรเจ้าเฮ็ดไฟใหม่หมอบ่คือสี
อย่างโอ้กลัวจนว่าใหม่เจ้าก็เอา
โอ้
เนี่ย
เอามันต้องใหม่ๆมันค่อยหอม
แก้แก้ข้าวจะเบียกเลยแก้โควิดเชื่อฮะ
เสียดอกแก่น่ะเสียดอกแก่น่ะเขาที่ปากน่ะ
เอาแก้ข้าว
แก้ขาวก่อน
ออมเต้า
แซ่บเลย
แต่อันนี้อย่างเดียวไอ้อ้อมเห็นบ่
ความเห็น
เนี่ยน่ะ
อันนี้อ้อมเต้าบ่เนี่ย
ตะภาพน้ำเขาเขาเอิ้นตะภาพน้ำเอิ้นตะภาพเรียกว่าเตาตะภาพน้ำ
เอา มานี่อัน
เขาเอิ้นตะภาพน้ำจืด
คุยกันแล้วก็รถเสียวรถไถไปเมื่อวันที่เมื่อวันอังคาร
เอารถไปรถมันมันลงทะเบียนไปแล้ว
เอาบ่บ่ใครมากับจ้างแต่มาไปกันเดียวกันได้ไม่ได้เกี่ยว
เดี๋ยวมาอยู่นี่มานี่อันไหนก็สองกล้าผู้อยู่นี่
บ่ได้เด้อ
ว่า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 
เอาแล้วเอาแล้วลงทะเบียนแล้วมันบ่
เออ
อันนี้เสียใส่เสียตื้อไปนะ
แน่
ได้เงินลงคนเนี่ยต้องหารกันแล้วบัตร
ว่า
นั่นนั่นนั่น
นะสิซอยค่าน้ำมันจักห้าสิบบาทนี่
เออไหนว่าขังของเขาจะซอยมั้ย
เออเออ
ไปก็ได้ไปบัตรละ
ฮอดได้ร้านห้าสิบบาทอ่ะ
โอ้ยอย่าว่าอะไรเป็นท่านร้องปั่นนั่น
โอ้ขี่รถที่พี่ผู้นี้มันบ่ล่ะ
แม่น
มันรถธรรมดาเนาะ
เออพี่พี่มีแอร์พ่อ
มันมันบ่อยลูกที่ที่มัน
โอเคโอเค
ลูกเนาะ
สองอะสองเท่า
เขาบอก
สองเท่า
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 เรา
เอาเลขรถไปน่ะ
ฮะ
เขาว่าไปซื้อเอาเลขรถไปน่ะเขาไปหาคนหกคนเขาไปขั้นเดียวกันก็ได้เตรียมกู
เออนั่นน่ะ
เออ
ท่านร้อง
ผมว่า
สองพันแปดน่ะ
ผมว่ามันนั่นเขาจะเขียนบินให้ว่านะค่าน้ำมันเนาะ
ว่ามันนี่อย่างเฮาสมมติ
ที่ข้างหัวที่ข้างหัวที่ข้างหัว
ต้องได้เอาใบโรงแรมอื่นมายื่นบ่หรือว่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เขาจะไปนอนเต้กันได้บ่
น้องใช้
นอนไหนก็ได้ลุง
แน่
ที่เขาร่างน้อยเนาะ
มาแค่นี้สิมันนอนหกเก้านี่
ได้ที่เขาทางกันเนาะเลยเนาะ
อีพ่อ
เอาไปนอนไหนก็ได้
อีพ่ออย่าเริ่มนะไล่สดเลยเนี่ย ไล่สดเลยเนี่ยไล่สดเลย
ไปที่ไปที่มันแนวดิ
มาเขาเขาจ่ายให้เราว่า ในราคาห้าร้อยเนี่ยเราจะไปนอนไหนก็ได้
บ่ต้อง